ครับคนน้อง ใส่แมนยูซะด้วยโอ้โหใส่ทีไรแมนยูแพ้ทุกทีเลยโอ้โห เพชรเอ้ยถอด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 โอ้โหโหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้โห แม่เตะแรงจริง เป็นไงเป็นไงพี่พิมมี่ เออเลี้ยวกลับแล้วล้มเหรอ <laughs> เจ็บไหมลูกเจ็บไหม อ๋อ โอเคล้มไม่แรงล้มไม่แรงไม่เจ็บนะ อ่ะโอเคโอเคอ้าวเพชรอ้าว ลูกไหนมงพักอกหรือยังไงอ้าวปู่โยนไปแบบนี้แล้วกันอ่ะ ฟับ อ่ะอ๊อฟทำไงเอ อ่าอ่าอ่าฝึกฝนฝึกฝน เดี๋ยวอนาคตก็เก่งลูกอนาคตก็เก่ง สุขของปู่อยู่กับหลานๆเยี่ยมเลยวันหยุดวันหยุด ลานบ้านลานเมืองลานบ้านลานสุขเอ้าเฮ็ด ฟึบ เออ